เอาลูกศิษย์มาดู
ลูกศิษย์มาดูลูกศิษย์มาดู
มายืนดูใกล้ๆจะได้รู้
ถ้าเราไม่ขอยางมานี่อย่างนี้นี่
เดี๋ยวจะนั่งดู
ครับ
ใช้ยางรัดผมผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะตัดคำว่า undercut เนี่ย
undercut นะครับ
เราก็จับผมส่วนหน้าส่วนบนส่วนหลัง รวบเสร็จแล้วก็ลูดยางออกมาแล้วก็รัดไว้อย่างนี้
undercut ครับ
ดูนะครับนี่คือทรง undercut รัดข้างบนให้แน่น
โอเคเลยครับ
แล้วก็เอาไว้อย่างนี้แล้วก็เอาหวีมา
ใช่ถ้ายางผมว่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าอาจารย์อ้อนกับใช้หวีอันไหนจะดีกว่ากัน
ความง่ายกับ ความสะดวกในการตัดยางง่ายกว่าแต่การตัดต้องมาแบ่งผมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ โอเคครับผม
ดูวิธีนะครับแล้วก็กรีดผมให้ได้ส่วนที่เท่ากันอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อย่างนี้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  ด้านหลังเราก็แล้วแต่เราจะแบ่งเป็นตัววี
ใช่เราต้องแบ่งแล้วก็กรีดผมให้ได้ก่อนนะครับวิธีแรก
ครับ วิ ธีแบ่ง ถ้าด้านหลังเนี่ยเราจะแบ่งเราก็มีหวีขยุบก็เรียกหวีขยุบจับไปเกาะติดข้างบนไว้
ครับ หวีขยุบ ครับ หวีขยุบ
เอา เขาก็มี
มันมีจริงไหมครับหวีขยุบ
มันมีเขาเรียกว่าหวีตะกับ
ผมได้ยินแต่หวีขยุม
ภาษาโคราชครับภาษาโคราช
<laughs> ลาดหวีขยุบนะครับ
หวีขยุบนะครับหวี
ครับ
มีอยู่ร้านเดียวมีอะไรมีกระยุบมีอยู่ร้านเดียว
ขยุบ
หวีขยุบมีร้านเดียวเลยเพราะ
ช่างอ้อนไม่เหมือนใคร
ช่างอ้อนพอช่างอ้อนก็คิดไม่ออกเพื่อเลยก็บอกหวีขยุบ
คิดไม่ออกเหมือนกันมันเป็นหวีขยุบมา
ครับ
เชื่อเป็นอย่างนั้นดูนะครับดูวิธีตัด
ครับ ครับ
เอาเบอร์2มาสวม
เบอร์2นะครับ
หลังจากเราแบ่งผมได้แล้วเบอร์ 2สวมแล้วก็ไถไปเลย
ครับ
ไถอย่างนี้เอามาลูกศิษย์หัดก็ได้อย่างนี้ไถเฉพาะฝั่งข้างเนี่ยมายืน
ไถ
โอ้ยลุงตัดเองเลยลุงเอาความรวดเร็วฉันมีธุระเด้
จับแตะไว้ไม่เป็นไรมันมีเบอร์รองอยู่ เดี๋ยวทำให้นั่นปื๊ดนั่น
มาไหลสดใหญ่
ไถไป
อ่า
ด่างลายมันไม่ใช่หัวเรามันหัวหุ่นแล้วก็บอกเขาไปอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าอาจารย์รับผิดชอบเรื่องทรงผมอยู่นะครับ
ครับเนี่ยอาจารย์
ไถแค่ตรงนี้ข้างหลังไม่ต้อง
เดี๋ยวนานในแบบที่เสียลม
ข้างหลังมันต้อง
ปื๊บแตะไว้แตะฟันไว้
ในแบบ อาจารย์อ้อนนั่นเลยเดี๋ยวจะด่วนด้วยวันนี้เดี๋ยวขอประทานโทษ
ได้เลยนะครับดูนะครับนี่คือวิธีตัด
เอายืนดูก่อนยืนดูก่อน
ไว้สอนหัวหลัง
ยืนดูก่อน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเพราะแมงทับกับแมงป่องมันอยู่คนละแบบ
ครับ ตัดยังไงตรงนี้ตัดยังไงครับบอกด้วยตรงนี้
วิธีตัดหนึ่งเอาเบอร์2สวม
ครับ ครับ
สองไถขึ้นไปตามแนวที่เราแบ่งไว้
แล้วไถไปเลยนะ โอเคเลย
เห็นไหมครับ
ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่หัดใหม่ไม่ยาก
ด้านหลังก็ ให้ห่างอยู่ประมาณ1 ฟันปัตเตอร์เลียน อย่างนี้
ครับ
เห็นไหมครับ ห่างจากหูมาเนี่ย 1 ฟันปัตเตอร์เลียน
ครับ ครับ
1 ฟันปัตเตอร์เลียนเราสังเกตอย่างนี้เราดูแล้วเนี่ย
ครับ
ปึ๊บ เห็นไหมครับ
โอ้เท่เท่ครับตรงนี้เท่
undercut undercut ทีนี้เราก็หมุนข้างซ้ายมา
จะคล้ายทรงโมฮอคนะครับ
นี่ดูนะครับ
คล้าย
undercut ปึ๊บ
แต่ตรงกลางจะไว้ยาวกว่า
ก็ under ก็แปลว่าบนยาวหลังล่างข้างสั้นแค่นั้นเอง
under คือล่างใช่ไหม
บนดิ
ฮะ
เล่นฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลอ่ะ
บนใช่ไหม
under มันทำไมขึ้นสูง
ไม่รู้ underground อะไรอย่างงี้
underground มันเป็นไฟช็อต
ฝืนหรือเปล่า ผมงงกับอาจารย์อ้อนแล้วตอนนี้
ไม่งงไม่งง
ครับ
under แปลว่าไว้ข้างบน
ครับครับ
on แปลว่าข้างล่าง
<laughs> จริงเปล่า
เดี๋ยว
มา
ทำให้คนอื่น
ช่างออสมาบอกหน่อย
undercut แปลว่าตัดเอาไว้บนเอาตัดล่าง สรุปแปลเป็นไทย
undercut ครับ undercut เอาผมไม่รู้แหละผิดหรือถูก
undercut cut แปลว่าตัด
ทักมาด้วยนะครับเพื่อนๆทักมาด้วยนะผิดหรือถูก
Undercut แปลว่าตัดเอาไว้บนแล้วก็เอาไว้ตัดล่างเอาไว้บน
ครับ ครับ ผมก็จะลงตามที่บอกแหละ
ทรง undercut
ครับ
cut แปลว่าตัดถ้าคลิปแปลว่าคลิปออกนิดเดียวคลิปแปลว่าออกนิดเดียวถ้าคลิป
ครับ คลิปไปวันนิดนึง
นิดนึง
การทำคลิปคือทำนิดเดียว
แต่ว่าถ้า on ถ้า fresh new เนี่ยแปลว่าใหม่ล่าสุด
fake news fake news คือโกหกว่า fake
ไม่ใช่ fresh แปลว่าเล่นใหม่ๆล่าสุด
อ๋อ face ใช่ไหมถ้า fake อ่ะ fake คือโกหก
โกหกไม่ได้โกหก
fake โกหก
คนเก่งก็ไม่ใช่คนที่เก่งมาก่อน
ครับ
คนที่เก่งคือคนที่ไม่เก่งมาก่อน ไฟมันจะดับ3 โมงต้องรีบตัด
ไฟจะดับ 3 โมงนะครับต้องรีบนะครับผม
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
ถ้า
ไฟจะดับ3 โมง
ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ
ครับ
กระดับก็ไฟที่จะคอยมาตัดต่อ
เดี๋ยวถ้าวันนี้ไฟดับนะครับมาตัดต่อ
ไฟจะดับ 3 โมง
ไฟ มาเลยมาตัดต่อเลย
เนี่ย
ทีนี้เรามาดูด้านหลัง
มันจะได้สีเขียวนะ
ดูด้านข้างก่อนนะครับเนาะ
ด้านข้างครับด้านข้างด้านข้าง
ดูข้างขวาก่อนข้างขวาก่อน
ด้านข้าง
อย่างนี้มันไม่สวยเราก็เอาเบอร์2จับไปแล้วก็เอาเบอร์1มาจับอีกให้มันให้ดูมัน
ครับ เอาเบอร์หนึ่งมาจับนะครับเบอร์หนึ่ง
กลมกลืน ให้มันกลมกลืน
ครับ
ให้มันกลมกลืนแล้วไม่ให้มันสั้นยาวมากกว่ากัน
กลมกล่อมได้ไหมครับอาจารย์
กลมกล่อมเป็นอ่อมเพลี้ย
กลมกล่อมลำของกินใช่ไหมถ้ากลมกลืนมันคือตัดผม
กลมกลืนมันเป็นผมครับนี่ก็เป็นอีกหมุกหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้ากลมกล่อมเป็นอ่อมเพลี้ย
เดี๋ยวพี่หม่ำจะอัญเชิญไปเล่นตลกด้วยจะไปไหมครับเนี่ย
ได้ ไปได้เล่นตลกผมพูดไม่เป็นนะถ้าเล่นตลกอ่ะ
ครับ
ถ้าผมจะประงกหัวเก่ง
ครับแต่ไปยืนหน้าตายอยู่หน้าเวทีได้นะครับอาจารย์อ้อนนะ
ครับ ผมจะทำอย่างนี้ก็เหมือนกับปอมกา
ทำ หน้างึกกักงึกกักงึกกักนี่ก็ตลกแล้วนะครับ
ครับ ผมไม่เก่งพูดถ้าไปถึงนั้น
ครับ
เวทีผมไม่ชอบอ่ะทำไมล่ะผมชอบขึ้นเวทีทำไมล่ะไม่รู้เป็นอะไร
ครับ อาจารย์อ้อนเคยสมัครเป็นผู้แทนราษฎรนะครับสส
ไม่เคยสมัครเป็นสมาชิก
เคยสมัครสส สภาเขตหรือเปล่า
เลือกตั้งแต่ว่าไม่ได้รับเลือกตั้ง
ไม่ได้รับเลือกตั้งเพราะอะไรถึงไม่ได้รับเลือกตั้ง
บอกเขาไป ครับ เหตุผลเพราะผมไปโจมตีคู่ต่อสู้เขาเลยสั่งให้ผมหยุดพูดว่าอย่างนั้น
อ๋อเราพูดไปโจมตีเขา
เราไปโจมตีเขามันผิด
อ๋อแล้วเราไม่รู้ตัวไงว่าเราไปโจมตีเขา
ไม่รู้เพราะว่าเราคิดว่าอุดมการณ์ต้มกินได้ แต่พอไปจริงๆแล้วอุดมการณ์ก็เสียหายเพราะมันเอามาต้มกินแทนข้าวไม่ได้
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยโดนเขาเป๊กเอาครับ
น่ะ
โดน
โดนเขาแป๊ก
โดนเล่นงานเลยนะครับผม
เขาเล่นงานว่าพูดอุดมการณ์ว่ามันทำไมได้คะแนนมันจะขึ้นได้ยังไงหาเสียงนี่ครับหาเสียงผมก็ได้แต่เสียงไม่ได้คะแนนเขาก็เลยให้ผมหยุด
ครับ ครับ ให้หยุด
ครับ
อาจารย์กลับมาเด้อ
ให้หยุดบทบาทอ้าวกลับแล้ว ลูกศิษย์กลับแล้ว
เฮ้ยมันยังเหลืออีกสองหัวนะมึง
เดี๋ยวไฟดับค่อยไป
ไฟดับค่อยไปไฟดับค่อยไป
ไฟดับค่อยไป
ลูกไอ้โชด ลูกไอ้โชด น้องไอ้งบ
ก็มันโฉดนะ
ขุนโชดอ่ะ
คุณโฉดนะหมอพี่เลย
ดูนะครับวิธีตัดทีนี้พอเรา under ข้างๆเสร็จเราดูนะครับเราแต่งข้างแล้วนี่
ครับ
under นี่ข้างบนเราไม่ตัดด้านข้างเราก็แต่งได้ฉากแล้วข้างนี้ก็แต่งได้ฉากแล้วทีนี้เรามาดูข้างหลังข้างหลังนะเขาบอกว่าให้เอาขึ้นเป็นรองทรงแบบคล้ายๆดาราหนังเรา
ครับ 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 ครับ
ก็จะต้องทำแบบดาราหนัง
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเราเปิดข้างลากไซ
ครับ
แต่ถ้าเราจะเปิดเป็นรองทรง ดาราเกาหลีเราก็ต้องปล่อยข้างบนลงมาดูนะครับ
ต้องปล่อยข้างบนลงมานะครับ
ครับปล่อยข้างบนลงมา
อันนี้ปล่อยลงมาแล้ว
เห็นไหมครับปล่อยลงมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ด้านหลังเราจะต้องดูผมให้เท่ากันกึ่งกลางใบหูเหมือนเดิม
ครับเนี่ยครับดูด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง
นี่เห็นไหมครับ
ครับหมุนด้านนี้หน่อยอาจารย์
เห็นไหมครับ
ครับ
ด้านหลังเป็นอย่างนี้แต่ยังไม่ตัดนะ
ครับ
แต่ด้านข้างเป็นอย่างนี้ เขาเรียกทรง undercut แต่ว่าเราจะแต่งข้างให้เขานิดนึง
ครับ
เราดูด้านหน้าเต็มๆดูนะครับ อย่างนี้ไม่สวย undercut ไม่หล่อเขาบอกว่าเอาออกประมาณใต้คิ้วจะสวย
ครับ
ดูนะครับ
นี่ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามเอาขึ้น
นี่ดูด้านหน้านี่เราจะทำไง
ครับ เราจะทำไงครับตรงนี้ที่ตัดใต้คิ้วทำไง
ใต้คิ้ว ใต้คิ้วแตะเขาให้เสมอ
ครับ
แตะหน้าขึ้นให้เสมอใต้คิ้วนี่เราก็ทำงี้
เราเอาหวีวางที่ตาพอดีใช่ไหม
เอาหวีวางที่ตาแล้วหงายฟันหวี30 องศา
ต้องเป็นหวีใหญ่ด้วยนะ
เป็นหวีอีโต้หวีใหญ่
หวีอีโต้เลยนะครับวางที่ตรงตาพอดีเลยที่สันวางตรงตานะครับ
ครับหวีใหญ่ ครับดูนะครับ สารนี่เอาหวีมาวางตรงตาเนี่ยแล้วหงายฟันหวี30
ครับ
องศา
ครับ
แล้วก็ตัดไปอย่างนี้
ครับ
โดยจะมีแนวเดิมเป็นตัวหลัก
ครับ
ดูนะครับ นั่น ทีนี้เราก็ไล่จากฝั่งซ้ายไปหาฝั่งขวา เพื่อที่จะให้มันอยู่ใต้คิ้ว
ครับ โอเคเลย
ดูนะครับดูวิธี
อาจารย์อ้อน
นี่นะครับทางนี้ด้านนี้เราจะหวีลงมาอย่างนี้
ครับ
ก็ได้แต่ว่ามันมีฐานเดิมอยู่แล้ว
ครับ
ใต้ตาเหมือนกันนั่น อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าอย่างนี้ไม่ถนัดเพราะมันสั้นแล้วมันสั้นเลย
ครับ
ให้หงายฟันหวีออกมาแล้วหงาย30 องศาเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ใต้ตาเนี่ยอย่างนี้ ทีนี้มาดูด้านข้างซ้าย เห็นไหมครับ เรามีใต้ตาขนาดไหนด้านข้างก็ต้องเอามากึ่งกลางใบหู
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันดูนะครับ
ครับ
นี่ ดูกึ่งกลางใบหูนะเล็งไว้นะนี่ตัดปืด
ครับ
นั่นเห็นไหมครับ ได้พอดีฉากของเขาแล้วก็ใต้คิ้วใต้ตาต้องระวังไว้อย่า ให้มันพลาดนั่น จะหงายฟันออกมา30 องศาหรือจะดึงลงมาโดยใช้แนวเดิมเป็นแบบนี่แนวเดิมเขาเนี่ยอย่างนี้
ครับ
เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังทีนี้ แฟนเขาบอกว่าเอาแบบนี้สวยไม่สวยแฟนก็บอกให้เอาข้างหลังขึ้นอีกนิดนึงเพราะคนที่เป็นแฟนนี่จะต้องเหนือกว่าแม่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
สั่งได้เนาะ ทีนี้ดูเอาเบอร์4ครับเนี่ย
เบอร์สี่นะครับ
เบอร์4 สวมกับฟันแบตเตอเลี่ยน
โอเค ครับ
แล้วก็ดึงลงมา
ครับ
จากกึ่งกลางใบหูมาหาคอเสื้อเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ครับ
มันชัดดีตรงนี้
ครับ
ดูนะเบอร์4นี่จิกลง
กี่องศาครับเนี่ย
ฟันหวีเนี่ยมันจะมีอยู่40 องศาพอดีความยาว 2 นิ้วครึ่ง
ครับ
เบอร์4นะ
ครับเบอร์สี่ โอเคเลย
นะเห็นไหม
งามครับงาม
ถ้าใครไม่เชื่อลองทำดู
เป็นเหมือนรากไทรอะเนาะ
ลองทำดูถ้าเราไปใช้กรรไกรคีบมันยากเสร็จ
ครับ ครับ นี่สำหรับคนที่หัดใหม่นะครับจะง่าย อาจารย์อ้อนจะสอนวิธีง่ายๆให้นะครับผม
เบอร์ 4คว่ำหน้ามันลงคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนลงเนี่ยดู
ครับ
นี่คว่ำอย่างนี้นี่ดูวิธี
ครับ
จิกลง45 องศาถึงคอเสื้อฮะ
ครับ
นี่ถึงคอเสื้อเลยอย่างนี้ นี่แต่ว่าให้อยู่กึ่งกลางใบหูนะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้นี่มันดูไม่ได้ตอนนี้ดูได้แล้วเห็นไหม
ครับ
ปึ๊บ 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 ปึ๊บทีนี้เอาเบอร์3มาสวนขึ้นเพื่อให้เป็นรองทรงนิดๆ
ครับ เอาเบอร์สองนะครับ
พอเอาเบอร์4สักลงถึงคอเสื้อ
ครับแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนฟันนะครับ
เบอร์ 4 สักลงเปลี่ยนฟันเป็นเบอร์ 2
เบอร์สองนะครับ
สวนขึ้นก็จะเป็นรองทรงเกาหลี undercut
ครับ
ดูนะฮะ ไปสวนรับกับไอ้เส้นที่เราสวนมาโดยใช้นิ้วมือกดผมด้านบนไว้นิดนึง
ครับ
เห็นไหมครับ นั่น คือ
ต้องมือกดด้วยนะครับเนี่ย
ถ้าไม่กดผมมันจะดีดหนีฟันปัตเตอร์เลียน
ครับ จะสั้นไปไหมขนาดนี้สั้นไปไหม
นั่นเป็น ไม่สั้นไม่สั้นเพราะมันเป็นทรงสไตล์เกาหลี
ไม่สั้นนะ ครับ
สไตล์เมืองหนาวแล้วเขาเรียกว่า undercut หน้าร้อนอันนี้
ครับ undercut แน่นอน
รับลมร้อนถ้ารับลมหนาวมันก็อยู่คอเสื้อพอดี
ครับ ครับ
ถ้ามันอยากดังก็ต้องไปออกไมโครโฟน ครับเอาครับ ดูนะครับเอานิ้วมือกดไว้แล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้ ทีนี้ก็คว่ำหน้าลงนิดนึง
ครับ โอเคเนียนครับทีนี้เนียน
เนี่ย
เนียนครับ
คว่ำหน้าลงนิดนึง
โอ้งามครับทีนี้
ทีนี้ก็ดูว่า undercut มันจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะ
ครับ ทีนี้เราก็ดูว่าตรงไหนหนานะครับ
ตรงไหนหนาเราก็สักลงแล้วก็เอาฟันปลาสับ
ตรงไหนหนาเราก็จักลง
แล้วก็อย่างนี้
ครับ
คว่ำหน้าลงแต่เราไม่คว่ำนอนนะ
ครับ
คว่ำลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ตั้งหน่อยใช่ไหมครับ
ตั้งสิกจิกไปก็
ก็จิกตั้งมานะครับ
จิกตั้งอย่างนี้ถ้าไปนอนอย่างนี้มันจะสั้น
สั้นเยอะเลยนะครับอันนี้จิก
ครับ ทีนี้พอเราได้ฉากอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็เอาหวีใหญ่มา
ตกแต่งนะครับตอนนี้
ตกแต่งจากข้างหูนี่
ครับ
ไปรับกับข้างหลัง
ครับ ก็ยังใช้ที่เบอร์นี้อยู่ใช่ไหมเบอร์2หรือเบอร์3ครับอันนี้
เพราะว่า ตอนนี้ไม่ต้องใช้เบอร์ใช้หวีใหญ่
ไม่ต้องใช้เบอร์แล้วนะที่หวีใหญ่
ใช้หวีใหญ่เก็บเศษผมนิดๆแล้วก็กึบตัวนี้ออกนิดนึง
ครับถอดเบอร์ออกแล้วนะครับ ครับ
เพื่อที่จะให้มันเข้ากับทรงเขาฮะ
ครับ
อย่างนี้นี่ ด้านนี้ก็กึบ ขนาดนี้ ขนาดนี้
โอ้ทรงนี้ค่อนข้างจะยากลูกศิษย์จะต้องฝึกนานนะครับฝึกนานอยู่ครับ
ฝึกนานแต่ว่าดูแล้วถ้าเราใช้เทคนิคเป็น
จะยาก ดูหลายๆรอบนะครับเพื่อนๆดูหลายๆรอบ
ดูหลายๆรอบทรงนี้ไม่ค่อยทำให้ใครเห็นแต่ว่าก็ลองบอกดูว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับสำหรับคนคอใหญ่แล้วก็
ครับ
undercut ตัด แบบคล้ายๆซอยแต่ว่าเราก็
ครับ
ดูให้ผมหยิกหยักโศกผมหยองอย่างนี้เราก็ตัดเท่ากับเสมอคิ้วที่เราตัดไว้นี่อย่างนี้
ครับ ตอนนี้ก็มาตกแต่งแล้วนะถึงกระบวนการตกแต่งก็เสร็จนะครับ
ตกแต่งหงายฟันออกมาอย่างนี้ ดูนะฮะ ด้านนี้มันยาวเราก็หงายฟันออกมา30แล้วก็กรีดออกอย่างนี้
อ๋อครับ
กรีดออกอย่างนี้
ครับตอนวางนี่วางไงวางที่กลางหูใช่ไหมครับ
แล้วหันมาดู วางที่ฐานผมที่เราขึ้นไว้ด้านหน้า
ครับ
แล้วก็เอามากึ่งกลางหูแล้วหงายฟันหวีออก30องศาแล้วก็ตัด
ครับ
แล้วมันก็จะเท่ากันดูข้างในครับนี่เขาตัด แต่ด้านนอกเลยเรา
ครับ ครับ
เวลาเขาทำงาน เดี๋ยวกูจะไปกระทืบแม่งไอ้คารถอยู่เลย <laughs> มันไม่ดูฟังฝ่าฟังดินเลย เขาทำงานอยู่มันมาแซมไอ้นี่นะ
ใกล้เสร็จยังครับนี่ใกล้เสร็จยัง
มันก็ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วเหลือตกแต่งแล้วก็กันนะครับผม
ดูนะครับ ครับ มันอยากออกก็มาไกลๆอยู่เว้ยมัน
ครับนี่ครับ
จิดามัน
เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ตกแต่งแล้วก็กันนะครับผม
ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้
ทีนี้เราก็ดูนี่วิธีเราหวีนะครับดูนะครับมันจะเข้าทรงของเขาดูนะฮะ
หวี ครับ
ดูสรุป
สรุปนะครับสรุป
เห็นไหมครับ ดูนะครับทรงผมเมื่อกี้นี้ undercut
โอเคนะครับ undercut นะครับผม
เสร็จเดี๋ยวดูด้านหลังเดี๋ยวเราจะกันโกนหนวดให้
ครับ ครับ โอเคนะครับอาจารย์อ้อน
เสร็จแล้วครับ
สรุปเสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณท่านอบต
และท่านอบตที่มานั่งควบคุมงานอยู่ด้านนี้นะครับท่านอบตขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ จะให้ลงสมัครครับ